พริกเผาพร้อมเด้อพี่น้อง
ปลาเมียอะไรมันเนี่ย เมียยังน้อยอยู่
<laughs> แม่ยังกระซางใส่รส
ว่าจะเสียบ
เออ
ครับเอ๊บ
ใส่พริกเผาลงไปนำเพื่อ
อุ้ย สีสันนะครับ
รสชาติแล้วก็สีสันนำครับผม
ไว้อีกสักข้าวหนึ่งครับ
อืม
คู่เลยพริก
โอ้สีสันขึ้นมาเลยพี่น้อง ต้มยำไก่ เหนียวพี่น้องเปื่อยดีครับเพราะน้ำงวดลงคักแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ครับเทเลย
นี่เลยครับโอ้ย่
นี โอ้ยครับอีหลีพี่น้อง นี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุโขสกลปอปอเป็นประจำเพื่อเก่าครับผม มาครับ กับแกมแรงนี่ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยพี่น้องมาต้มไก่ครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบม่อนแล้วก็ใบผงชูรสมะขามเปียกเกลือใส่ลงไปแล้วครับ รอน้ำเดือดนี่ครับไก่ก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอน้ำเดือดค่อยใส่ไก่ครับผม เมนูแซ่บๆยามมื้อแลง อยู่หม่องเก่าแล้วครับผม ใต้ห้องบกเขียบ มาอยู่กับเสียเก่าครับผมมื้อนี้ เมนูต้มไก่แซ่บๆน้ำเดือดแล้วพี่น้องใส่ไก่ลงไปเลยครับผม โอเคครับผมไก่สุกไก่เปื่อยเข้ามาปรุงรสกันครับ
แต่เนี่ยสิได้เม็ดมันเป็น
เก็บในไว้แต่ครัวเลยกินได้ว่าซุมื้อ
ว้าย แต่ไก่เหนียวนี่ก็ยังอยากอยู่ว่าเขียนหาเร็วคำก็ย้อนกินได้บักคำเลยว่าแก้วมัน บกก้นดูนี่
บ่
แต่หน่วยนี่มักหลายหย่ำแข่งกัน
เออ เจ๊หน่อยบ่ได้ขัวได้เขาเขาขัวเส้นขี้เถ้าบ่เนาะ
ก็เดี๋ยวแต่
มาพี่น้องปรุงรสครับผมบัดนี้
ผงนัวเล็กน้อย
ใส่ผงชูรสลงไปครับผม
บ่ใส่หลายเลยครับมันใส่ผักชูรสอ่ะ
อืม ตามด้วยรสดี
รสดี
อืม
น้ำปลาครับ
น้ำปลาครับผม
จวดขันบ่นัวเติมไหม นี่ครับลืมอะไรต้มยำนะครับเนี่ยพริกเผา
ใส่พริกเผาพร้อมเด้อพี่น้อง
ปลาเมียอะไรมันเนี่ย เมียยังน้อยอยู่
<laughs> แม่ยังกระซางใส่รส
ว่าจะเสียบ
เออ
ครับเอ๊บ
ใส่พริกเผาลงไปนำเพื่อ
อุ้ย สีสันนะครับ
รสชาติแล้วก็สีสันนำครับผม
ไว้อีกสักข้าวหนึ่งครับ
อืม
คู่เลยพริก
โอ้สีสันขึ้นมาเลยพี่น้อง ต้มยำไก่ เหนียวพี่น้อง
เราจักหน่อย
นี่ โอ้ขากกิลีพี่น้อง ยังบ่ทันเปื่อยดีปานใดครับเดี๋ยว ต้มไปเรื่อยๆจักหน้อยก็ได้เสิร์ฟแล้วพี่น้องเอ้ย นี่อยู่กับเสียก็แล้วครับผมนะ
ต้มโดนจนเป็นออมเลยพี่น้อง
โอ้เปื่อยดีครับเพราะน้ำงวดลงคักแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ครับเทเลย
นี่เลยครับโอ้ย
นี่ โอ้ยครับอีหลีพี่น้อง นี่ครับผม ต้มยำไก่เหนียวพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยมาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม
สุดยอดเลยครับปานอ้อม
อืม มาเด้อพี่น้องวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มยำไก่เหนียว
เดี๋ยวนะครับ
ลองดูเหนียววะสมซื่อวะ
เบิดมัน
<laughs>
ถ้าเกิดต้มเปื่อยแล้วครับ
เอ้ยผักใส่ข้างล่างได้อผักต้นหอมผักชีแล้วก็ ใบเอียงชีไปเรื่อยนี่ข้างล่าง
อืม
เอียงได้
ครับ
โอ้ฮ้อนเนาะ
เข้มข้น
น้ำเกือบ ที่เต็มหม้องวดลงมาเนี่ยบ่เปื่อยบ่รู้สิว่าจั่งใดแล้ว
จากจากบ่นัวเริ่มสินัว นัวแก่แล้วล่ะน้ำต้มโดน
<laughs> อืม
เจ้าแซ่บอ่ะ
สดร้อนๆพี่น้องอากาศเย็นๆ
อืม แซ่บ
อืม อืมสุดยอดครับผม อากาศก็ยังเย็นอยู่เด้อพี่น้องทางนี้ก็ได้ กำลังดีเนาะ
แซ่บก็อยู่ตัวจีนไปแล้ว
เออ อืม ไอ้ตัวกินมื้อใด
อืม
ตัวกินมื้อใด
อะไรก็
ตุ๊ดจีนมื้อใด
ตัวจีน
ตุ๊ดจีนนี่ไหม
มันไม่ไหวมีบอก
เดือนกุมภาบ่
มก มกราเนี่ยมันขึ้นใน
หรือปลายปลายเดือน
จังหวะ แนวอะไรตีเอียงเขาเลยไม่ได้สนใจมันเลย
ปลาอยู่ติ
ได้อยู่
ปลาปากเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เชื่อใจจะเข้มกระเทือน แต่ว่าเข้มมันไหนหรอก
ก็ดีแล้วเนี่ย
เรื่องเรื่องคือน้ำมันงวด
สมเลยเนี่ย
น้ำขวดลงก็ได้ เข้มข้น
อืม เปื่อยอยู่เนี่ย
ข้าววันวันกินข้าวนี่
ปลาอ่อน
อืม หวาน
หาซื้อแบบเฉพาะปีกนี่มันมีขายบ่
ปีกไก่เหนียวหมอ
บอกว่าปีกไก่บนเหนียว
มีเนาะ
มาทอดนะ
นี่นี่อยู่ในตู้เย็นก็ยังมีเลยตอนนี้
ที่เขาเฮ็ดอันนั้นนะเอามากินกับเบียร์คือแซ่บแต่เด้เขาเอิ้นหยังวะทอดแล้วก็คลุกกับไอ้ผงหยังวะ
อืม อืมก็มี รสดีอย่างคือคือบาร์บีคิวอย่างก็ได้
เออ เออ มากินก็แซ่บดีแต่สิเนี่ย ซื้ออยู่ซื้ออยู่ตลาดนะ
มีเลย มาถอดมั้งบ่
อืม
มาถอดที่น้ำมันก็มี
ไปซื้อที่ไส
โอ้ย
โลตัสหรือแมคโคร
แมคโครก็มีโลตัสก็มี
โลตัสมีบ่คือบ่เคยเห็นบ่
มีเป็นบาง
มันเป็นบางมื้อ
ๆอืม
อ๋อ สมัยก็จีเสียบไม้เด้ขาย ปีกมัน
แม่น
สามอันตัวจักบาทกินกับข้าวเหนียวโอ้แซ่บหลาย มันหยอกหวานหวานเค็มๆนะ
นี่ก็มีเลย
เดี๋ยวไปก่อน สุดยอดเลยครับพี่น้อง
โอ้ยหนาวพี่น้อง
โอ้ยอากาศเย็นครับผม
กินร้อนๆครับ
นี่ อุ่นกินร้อนๆพี่น้องเนี่ย
โอ้ยหนาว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 
โอ้ยอากาศเด็กมากเย็นครับผม เออ
เสียบของเย็นเลยครับร้อน
เฮ้ย คักอีหลี โอเคครับผมเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่บอกอีกคลิปหน้าครับสวัสดีครับ